ดกคักหนึ่ง ดก มื้อนี้บ่ได้เข้าสวนเนาะจ้า กินกะแซ่บมากๆ เลยจ้า นี่พี่น้อง ปะ สะออนจ้าพี่น้อง ของฟรี อยู่ใหญ่ๆ เลยจ้า พุ้นล่ะ นี่เดี๋ยวเอาลาดามาจั่งใดก็เฮ็ดแล้วเฮ็ด สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้เป็นฤกษ์งามยามดีจ้าพี่น้อง อยู่บ้านพอดีบ่ทันได้เข้าสวนเนาะจ้า มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่หลังบ้าน แล้วที่นี่มี มื้อนี้สิได้เก็บแบล็คเบอร์รี่ที่อยู่ข้างบ้านของไก่นั่นเองเนาะจ้า ว่าแบล็คเบอร์รี่นี่ดกมากๆ เลยจ้า แล้วก็สุก ตอนนี้ผลหมากรากไม้อยู่ในเมืองหนาวก็เริ่มที่สิสุกแล้วเนาะจ้า ตามริมรั้วอีหยังต่างๆ แบบนี้เนาะจ้า ก็สิเป็นคือจั่งอันแบล็คเบอร์รี่นี่ก็คือ เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้า นี่ มันอยู่อันข้างๆ บ้านไก่นี่แหม ก็เลยเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งซะเลย นี่จ้าพี่น้อง อู้ย หมากตำแย หมากตำแยฝรั่งก็หลายคือกันจ้าพี่น้อง พวก ดกมากๆ เลยจ้า ไก่ก็เลยสิเก็บไปเฮ็ดแยม พวก นี่แหมจ้า นี่ อุ้ย ดกคักหนึ่ง ดก มื้อนี้บ่ได้เข้าสวนเนาะจ้า ก็เลยเข้าสวน แต่แฮ่งสิเข้าสวนช้าเนาะจ้า ก็เลยมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อน ก่อนมันสิหล่นเนาะจ้า ก่อนนกมันสิมากินเฮา แล้วแฟนไก่ลาวว่าสิไปเฮ็ดแยมพร้อมเนาะจ้า เฮ็ดแยมก็แซ่บเนาะจ้า เอาใส่ครีมกินก็แซ่บมากๆ เลยจ้า นี่ ไก่ก็เก็บได้หลายแล้วเด้อจ้า เก็บได้หลายเลย หน่วยใหญ่มากๆ เลยจ้า พุ้นล่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยจ้า พุ้น ไก่สิเก็บก่อนนะจ้า พุ้นล่ะ ไก่สิเอาลาดามาขึ้น เอาอีหยังก่อ เอาบันไดมาขึ้น เอาไปเก็บนะจ้า พุ้นล่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง แบบมันได้สารอาหาร มันได้สารอาหารดีเนาะจ้า ขี้ม้าขี้งัวหลาย ขี้กระต่ายก็หลายหลาย ป๊าด อยู่ข้างในบักหลายหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิเฮ็ดอันพุ้นล่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจั่งใดไก่สิเอา เห็นไหมจ้าพี่น้อง มันดกคักหลาย มันดกอันหน่วยใหญ่พร้อม ปกติมันสิเป็นหน่วยน้อยๆ เนาะจ้า อันนี้หน่วยใหญ่เลย พุ้น ป๊าด ดกคักหนึ่งเลย บ่ได้มาจักเทื่อ บ่ได้ว่างจักเทื่อเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้เก็บ โอ้ย ของฟรีเฮาก็อยู่ข้างสวน มีแต่หน่วยใหญ่ๆ บ่ได้บำรุงอีหยังมากมายเด้อจ้าพี่น้อง ว้า สงสัยมันนั่น ต้นไม้สะสมกันก็เลยเฮ็ดให้เป็นปุ๋ย ทั้งมีกระตอกกระต่ายพร้อมเนาะจ้า เขาก็เลยอุดมสมบูรณ์จักหน่อย พุ้นล่ะ งามคักหนึ่งจ้า พุ้น ก็สิขึ้น หน่วยน้อยๆ แน่ๆ ก็หลาย ก่อนมันสิหล่นถิ่มจ้ะพี่น้อง ก่อนสิบ่ได้กินพุ้น อู้ย ปานว่าปลูกเองเอาโลด <laughs> บ่ได้ปลูกเองเด้อจ้า ดกมากค่ะ พุ้นล่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ เลยจ้า พุ้นล่ะ นี่เดี๋ยว เอาลาดามาจั่งใดก็เฮ็ดแล้ว เฮ็ดมันเต็มที่เลย มื้อนี้เก็บมันเต็มที่เลยจ้า ปกตินี่สิย่างหาจ้ะพี่น้อง คือจั่งหมากเล็บแมวบ้านเฮาเลย รสชาติก็เปรี้ยวเด้อจ้าพี่น้อง มันส้มแหม มันส้ม บางคนเพิ่นก็เอาไปตำใส่น้ำปลา น้ำปลาแดกบ้านเฮาเนาะจ้า แต่ไก่บ่ทันได้ตำ แค่ไก่เอาไปใส่คลุกน้ำเกลือก็แซ่บ เอาไปคลุกน้ำเกลือน้ำปลาจักหน่อยจั่งซี้ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง พุ้นล่ะ บักดกคักหนึ่งเลยจ้า มื้อนี้บ่ต้องไปใดกันละจ้าพี่น้อง โอ้ ดกคัก มื้อนี้บ่ต้องไปใดกันดอกจ้า เก็บแบล็คเบอร์รี่อยู่นี่ละ เป็นคนที่มักเก็บอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง มักเก็บแล้วก็มักกินพร้อมจ้า ก็กินเด้ พุ้น แต่บ่ค่อยได้ออกจากสวนเนาะจ้า เพราะว่าไก่ยุ่งแต่นำสวน บัดทีนี้มื้อนี้ฝนมันตกลมแฮง บ่ได้ไปขายของอยู่ตลาดนัดเนาะจ้า ก็เลยถือโอกาสพักผ่อนจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ก็เป็นวันหยุดพร้อมนั่นล่ะ เป็นแบงก์ฮอลิเดย์ วันจันทร์พุ้นเด้อจ้า จั่งค่อยสิได้ส่งผักให้เพิ่นเนาะจ้า ผู้เพิ่นที่เพิ่นจองมาเนาะ กะผักกะตอนนี้กะมะระกะออกหลายคักหนึ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บมะระเนาะจ้า กะสิเป็นคลิปต่อไปเนาะจ้า สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนพร้อม เพราะว่าบ่ทันได้อัปเดตสวนให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยจ้า มะระออกสองรอบสามรอบแล้ว ดกคักๆ ดกแน่ๆ เลยจ้าพี่น้อง ปีนี้ถือว่าได้ผลผลิตดีมากๆ เลยนะจ้า ถึงว่าสิหนาวเร็ว แต่กะผลผลิตนี่กะมี พู้นล่ะพี่น้อง พู้นล่ะ อุ้ย งามแฮง งามคักงามแน่พุ้น ปานว่าได้ปลูกเองเด้อจ้า ปานว่าได้ปลูกบำรุงเอง อันนี้บ่ได้บำรุงเองเลย ตามธรรมชาติเลยจ้าพี่น้อง ออร์แกนิกล้วนๆ นะจ้า ธรรมชาติ หวาน ส้ม ส้มพร้อมหวานพร้อม หวานอมเปรี้ยว เห็นบ่จ้าพี่น้อง โอ้ เก็บไปกินไป ว้าว โอ้ย หมากตำนิน ผักตำนินอันฝรั่งได้จ้ะ เนี่ย หมากตำนินฝรั่ง มันจะคือของไทยเฮา แต่แห่งมันกิน บางคนเพิ่นก็ว่ากินได้ บางคนก็กินบ่ได้เด้อจ้ะ ก็บ่เคยกินดอก แต่ก็รู้ แค่รู้ว่ามันเป็นของฝรั่งซื่อๆ ดกคักเลยพี่น้อง มันจะเป็นสี อันหมากมัน ถ้ามันสุกหลาย มันสิเป็นคือจั่งอันหมากผักปังแหมจ้ะ มันก็หวาน จะหวานฉ่ำ มันดกหน่วยน้อยๆ แซ่บหวาน คันมันก็สิหล่นเบิดได้จ้ะ คันเฮาบ่ฟ้าวเอามาน่ะ หันเทื่อนกก็กิน หันเทื่ออันนั่นมันก็สิหล่นถิ่มนำหมู่นี่แหละจ้ะ พวกงามนะ หน่วยใหญ่แท้ หล่นถิ่ม แต่มันก็เกิดใหม่แล้ว มันเกิดไปทั่วทีปทั่วแดนคือหยังเด้อจ้ะ ถุงบักใหญ่หนึ่งเลย อยู่นำหมู่นี่ก็มีเด้อจ้ะ อุ้ย อู้ บักตะเมีย อยู่นำหมู่นี่ก็มี ไก่ก็เก็บแล้วจ้ะ เนี่ย ดก ดกทั้งนั้นเลยจ้ะ พวก มีแต่ดกดก นี่มันทันได้นี่เด้ บัดพอมันก็สิเริ่มเหิมแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ เริ่มเหิมแบบนี้ คันพอนั้นเฮาก็อันสุกแล้วเฮาก็มาเก็บไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็สงสัยแฟนไก่ลาวสิไปเฮ็ดแยม ก็สิเอาอันแช่แข็งไว้ก่อนละมั้ง แช่แข็งไว้ก่อน บัดยามสิออกมาเฮ็ดจั่งซี้ก็เอามาต้มได้เลยจั่งซี้แหม อันนี้ผักสิไปขายตลาดนัดจ้า อันนี้เป็นอันขึ้นฉ่ายไทยเด้อจ้ะ เนี่ย หอมๆ ขึ้นฉ่ายไทยนะจ้า ต้นตำแยตำไก่คันหยาบๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ เก็บแบล็คเบอร์รี่ไว้ถ้าเฮ็ดแยมนะจ้ะ กินไปนำ เอาไว้ถ้าเฮ็ดแยมไปนำนะจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือหมากเล็บแมวบ้านเฮานั่นเองจ้ะ หมากเล็บแมวบ้านเรานั่นเอง กะนี่จ้ะพี่น้อง หมากเล็บแมวบ้านเรานั่นเอง คลิปนี้กะพาพี่น้องมาเก็บหมากเล็บแมวข้างบ้านเนาะจ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะจ้า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ Kai thai in uk channel เพื่อจะได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้า ช่วงนี้กะคือสิลงคลิปช้าแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าบ่รู้ว่าสิหาคลิปอีหยังมาฝากพี่น้องกัน แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปอัปเดตมะระ เก็บมะระส่งลูกค้ากันเนาะจ้า คลิปนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ